กับปลาทูเดี๋ยวเราจะตำครับรอสักแป๊บนึง
สะเดาลวกเนาะกินกับปลาทู
ไอ้ยังไม่เคยกินเลย
น้ำปลาร้าต้มครับผมต้มนะน้ำปลาร้าต้มทำน้ำพริกปลาทูแต่มีสี่ตัวปลาทูไม่ใช่สองตัวครับมีสี่ตัว
ปลาทูที่
ปลาทูหน้าหักหน้างอ
ครับผม
ยำปลากระป๋อง ยำกินเองแบบบ้านๆครับผมยำปลากระป๋อง
มันซอยกัญชาครับผม เฉียงหน่อยเฉียงหน่อยเฉียงอ่ะ
โอเค ภาพสวยงาม หั่นผักกันหั่นผัก
เฉียงประมาณ
อกเนาะ
ถ้าเฉียงถ้าตรงๆอ่ะ
อกสักพร้อมเตรียมพร้อม
อันนี้แมงดาครับนี่แมงดาตัว
แมงดาใช่ไหม
นี่แมงดานี่ขาแมงดา
ช่องยูทูบเบอร์
โอเค
ไปกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนหน่อย
มันเขายิงโฆษณาหมดเลย ทุกอย่างมีการยิงโฆษณา
เห็นไหมยู
การยิงโฆษณา YouTube Facebook คือการยิง YouTube คือการยิงโฆษณานะครับผมคุณมีเงินยิงโฆษณาคุณถึงจะดัง คุณกินกับอะไรก็อร่อยข้าวหอมมะลิสุรินทร์ อันนี้ข้าวแบบบ้านๆนะครับผมข้าวหักข้าวมุ่น กินก็อร่อยครับผมข้าวหอมมะลิสุรินทร์กินกับอะไรก็อร่อยกินทำเองเนาะยำปลากระป๋อง เองโขกเองอร่อยครับน้ำพริกแมงดาแกงส้ม ปลากระทูเนาะ ผักเคียงครับผมมีแตงมีผักชี ประมาณนี้ครับครับไก่ย่าง เที่ยงนี้เที่ยงนี้ที่สุรินทร์เที่ยงนี้ที่สุรินทร์